อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมา
อะไรคือหนาวนี้กระซิบรักที่เมืองน่านคุณอ้อม
ใช่ค่ะ โอ้ว้า
ว้าว
วเยอะมากขอบคุณมากค่ะ
เออ ประทานโทษแล้วคุณพี่ไม่ทำงานทำการกันแล้วยังไงฮะนี่ก็เลยปีใหม่มานานแล้วนะฮะ
อ่ะขอประทานโทษค่ะมาจากจังหวัดอะไรคะ
สุโขทัยฝั่งนี้ล่ะครับ
สุโขทัย
ปราจีนบุรี
ปราจีนจากไหนจ๊ะ
ศรีสะเกษ ขอนแก่นเออ
ขอนแก่น จากไหนคะ
<laughs>
พี่จ๊อบไม่ค่อยได้ยินขออนุญาตอีกทีเถอะค่ะ
ไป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 
จากไหนนะคะ ยะลาค่ะว้าวสุดยอด
ฝั่งนี้อย่าให้เสียชื่อสิสาวๆมาจากไหนครับ ชลบุรีแล้วทำไมไม่ไปงานภูเก็ตภูเก็ตกำลังมีงานอยู่ตอนนี้
สุราษฎร์ธานี
อ่ะมีป้ายไฟอยู่ด้านหลังด้วยครับอ่ะไฟฉายขึ้นมาครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดไปยังทั่วโลกเลยนะครับ อ่ะอีกหนึ่งรอบพร้อมกัน
อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ น่ารักมากครับ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะไได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป โอ้โห ดูครับผู้บริหารจังหวัดของเราทุกท่านครับน่ารักมากๆครับโอ้โห บรรยากาศสุดยอดครับวันนี้เราชาวจังหวัดน่านและชาวไทยทั้งประเทศได้สื่อสารความอบอุ่น ทั้งทั้งที่อากาศเย็นให้คนทั่ว
ค่ะ
โลกได้ชมกัน
ค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพวกเราทุกคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยสื่อสารไปทั่วโลกด้วยครับ
ว้า
สุดยอดมากครับ
ว้า
ว
วสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากครับ ครับขอบคุณครับ
ได้มีโอกาสคุยกับคุณหนึ่งบดินทร์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่ๆเลยกันเนาะเชิญพี่ๆมาด่วนๆเลย
ค่ะ
ครับ
พี่ๆบอกว่า
พี่ๆแต่งตัวสวยมากวัน
พี่
ครับเป็นเอฟ
นี้
ซี ตัวยงและอยากจะใช้เวลาตรงนี้สักครึ่งนาทีในการบันทึกภาพให้
ค่ะ
อ๋อครับผม
ทั่วโลกได้ติดตามว่านี่เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างนี้
ครับ อ๋อครับอ๋อ
โอ้
โอ้
ครับขอบคุณครับ
โอ้โอ้นั่นไม่สนใจ
พี่เออเออเออ
ขอบคุณครับ
พิธีกรเลยเว้ยเฮ้ย
แม่แม่ลืมเราเลยค่ะ ปกติเราเป็นหนึ่งในดวงใจแม่แม่แต่วันนี้แม่แม่บอกว่าคดคดหน่อยลูกคดหน่อยเห็น
ครับ
ครับอ๋อ
บอกอ๋อ คดก็คดเอาแม่อ๋อ
ครับอาถ่ายรูปด้วยกันจ้าด่วนๆเลยครับด่วนๆเลยครับ
เพื่อหนูเข้าด้วยนะ ค่ะ
ด่วนๆเลยจ้า